If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ก กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
ไรยืนยันจากนี้ไปจะไม่มีใครกล้าดูถูกทีมอย่างอาร์เซนอลอีกแล้ว เอียนไรท์ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอลยืนยันอย่างมั่นใจว่านับจากนี้ไปจะไม่มีใครกล้าดูถูกทีมรักของตนอีกต่อไปแล้วเพราะผลงานอันยอดเยี่ยมที่ทำได้จนมีโอกาสลุ้นคว้าอันดับสี่เต็มตัวอยู่ณปัจจุบัน ผมมั่นใจว่าช่วงต้นซีซั่นคอลูกหนังทั้งโลกรวมถึงกูรูผู้วิเคราะห์แทบทุกราย ต่างหยิบเอาชื่อของอาร์เซนอลไปวิจารณ์หาจุดอ่อน เจาะปัญหาพร้อมปรามาสว่าจะเป็นอีกหนึ่งปีแห่งความล้มเหลว ไร้กล่าวกับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่น แต่หลังจากที่วันเวลาผ่านพ้นมาจนถึงปัจจุบัน พวกเขาเหล่านั้นจะต้องเปลี่ยนความคิดไปแบบคนละขั้ว คำพูดคำจาที่เคยดูถูกกลับกลายเป็นเสียงชื่นชม พร้อมยกยอปอปั้นว่าอาร์เซนอลชุดนี้มีอนาคตไกลสุดๆ พอเต็มไปด้วยเหล่าแข้งดาวรุ่งพรสวรรค์รวมตัวกันเพียบ แน่นอนว่าสาวกปืนใหญ่จะต้องมีความสุขสุดๆ เพราะทุกครั้งที่เหล่านักเตะอย่างเบนไวท์ กาเบรียลมาเกาเยส เคียรันเทียนี่ มาตินโอเดกาด โทมัส ปาเต ถูกพูดถึงจากคนภายนอก มันคือคำชื่นชมแทบทั้งหมด ซึ่งก็ต้องให้เครดิตทุกคนด้วยเช่นกัน เพราะพวกเขาเล่นได้ไม่ต่ำกว่า แปดเต็มสิบเลย แต่สิ่งสำคัญที่จะตัดสินอนาคตของอาร์เซนอลได้จริงๆ ก็คือนโยบายจากทางเจ้าของสโมสรนี่แหละ ผมอยากให้พวกเขาช่วยสนับสนุนมิเกลอาร์เตต้าอย่างเต็มที่ หากต้องการยกระดับทีมขึ้นไปไล่ล่าความสำเร็จอีกครั้ง อาร์เตต้าชูสปิริตปืนใหญ่เยี่ยมย้ำอีก สิบ เกมสุดท้ายงานยังไม่จบ มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลพอใจกับผลงานของลูกทีม ย้ำนักเตะมุ่งมั่นกับเป้าหมายต่อไปกับ สิบ เกมสุดท้ายในพรีเมียร์ลีก ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ประตูโทนจากบูคาโยซาก้าในช่วงกลางครึ่งแรกทำให้พวกเขารั้งอันดับสี่ได้อย่างเหนียวแน่น และพวกเขาเหลืออีก สิบ เกมสุดท้ายจะจบซีซั่นนี้ มันคือชัยชนะครั้งใหญ่หลังความพ่ายแพ้ที่ลิเวอร์พูล และด้วยประสิทธิภาพของการเล่นที่ออกมา เราต้องการมาที่นี่และลงเล่นให้ดีเป็นสิ่งแรกที่เราต้องการทำ และเราได้สามคะแนน เราต้องการรักษาโมเมนตัมของการเดินหน้าต่อไปของทีม และผมคิดว่าวันนี้ทีมได้แสดงมันออกมา พวกเขาทำให้เห็นว่าความต้องการส่วนตัวของแต่ละคนมาเพื่อลงเล่น ลงเล่นในแนวทางที่ต้องการเล่น และจบด้วยการได้ชัยชนะ โดยส่วนตัวแน่นอนผมพอใจกับผลงาน เพราะเราผ่านอะไรมามากมายเหมือนที่พวกคุณบอกเรามาก่อนว่า เราลงเล่นแบบไม่มีแฟนบอลมาเกือบสองปี การสร้างอะไรบางสิ่งในความเห็นของผม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของความเป็นหนึ่งเดียวกันรอบสโมสร แฟนบอลกำลังเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่น และมอบพละกำลังให้กับเรา เราเหลือ สิบ เกมที่ต้องลงเล่น และสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้และเมื่อวานนี้ มันไม่เกี่ยวกับเกมที่จะมาถึง เรากำลังเดินหน้าต่อไปเพื่อวันพรุ่งนี้ การเตรียมความพร้อมของทีม ลงเล่นให้ดีกว่าเดิมเพื่อชัยชนะ และชนะให้สบายขึ้นกว่าที่ทำอยู่ เตรียมตัวให้พร้อม เมื่อคุณมีเกมที่เหนือกว่าในช่วงเวลาของเกม แบบที่เราทำในวันนี้ เราต้องมองหาประตูที่ สอง หรือ สาม ให้ได้ ซึ่งวันนี้เราทำแบบนั้นไม่ได้ แม้จะไม่ใช่ฤดูกาลที่ง่ายสำหรับเลโน่ แต่ยังคงไว้ลายความเป็นมืออาชีพ แบรนด์เลโน่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมลีกปีนี้ สาม เกมแรกของซีซั่น และนั่นคือช่วงเวลาเดียวกันกับการที่อาร์เซนอลแพ้ สาม เกมรวด ยิงใครไม่ได้เลย และจมอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก และนับตั้งแต่นั้นเขาก็กลายเป็นมือสองต่อจากแอรอนแรมเดล นายทวารรุ่นน้องไปโดยปริยาย เลโน่แทบไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยในปีนี้ หลังจากที่หลุดตัวจริงในลีกบอลถ้วยก็ตกรอบหมด นั่นจึงทำให้เขาทำได้แค่นั่งมองอยู่ข้างสนามเป็นส่วนมากในปีนี้ แถมเขายังถูกหันออกจากทีมชาติเยอรมัน เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีอีกด้วย ทำให้กระแสข่าวต่างเทไปในทิศทางเดียวกันหมด ว่าเวลาของเลโน่กับอาร์เซนอลกำลังนับถอยหลังแล้ว จริงอยู่ที่โอกาสย้ายออกจากอาร์เซนอลของเลโน่นั้นมีมากเหลือเกิน เพราะทุกคนต่างก็รู้ดีว่านายทวารเลือดเยอรมันคนนี้ มีดีกว่าการจะเป็นแค่มือสอง และเกมเมื่อคืนก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า เขายังคงมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ฟอร์มไม่ได้ตกลงไปเลย และรอยยิ้มหลังจบเกมของเขา มันทำให้รู้เลยว่าการกลับมาอยู่ในฟอร์ย่าอีกครั้งของเลโน่ มันทำให้เขามีความสุขมากจริงๆ จากจุดอ่อนกลายเป็นจุดแข็ง ปืนใหญ่ยังเหนียวไม่เสียประตูจากเตะมุม อีกหนึ่งจุดที่กลายเป็นจุดแข็งของอาร์เซนอลชุดนี้ไปแล้ว ก็คือการป้องกันลูกเตะมุมนี่แหละ พอนับตั้งแต่อาร์เซนอลตัดสินใจ ดึงนิโคล่าโจเวอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านลูกตั้งเตะมาอยู่กับทีม ตลอด ยี่สิบแปด เกมที่ผ่านมา ทีมปืนใหญ่เสียลูกเตะมุมไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ครั้ง แต่ยังไม่เคยเสียแม้แต่ประตูเดียวจากการเล่นลูกเตะมุม เหลือเพียงทีมเดียวในลีกตอนนี้ และนี่จึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้พวกเขาขยับขึ้นมารั้งอันดับ สี่ ของตารางคะแนนในเวลานี้ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย เซดริก โซอาเรส แบ็กสารพัดประโยชน์ที่กำลังท้าทายตำแหน่งตัวจริง อย่างที่ทุกคนรู้กันดีว่าในเวลานี้ ทาคิเฮโร่ โทมิยาสึ แบ็กขวาเบอร์หนึ่งของอาร์เซนอลนั้นกำลังเรียกความฟิต หลังจากที่ได้รับบาดเจ็บไปในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนมานี้ และนั่นทำให้โอกาสในการลงเล่นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กขวาตกไปอยู่ที่เซดริก โซอาเรส ฟูลแบ็กสารพัดประโยชน์เลือดฝอยทองนั่นเอง แน่นอนว่าเซดริกคือนักเตะที่มิเกลอาร์เตต้านั้นมีความชื่นชอบในเรื่องของทัศนคติ และความเป็นมืออาชีพอย่างมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลหลักในการที่เขาย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอล เซดริก โซอาเรส รู้ดีว่าสถานะในทีมปืนโตของเขานั้น คือการเข้ามาเพื่อกดดันแบ็คขวาตัวจริง เขาไม่ใช่การเซ็นสัญญาเพื่อดึงเข้ามาเป็นตัวหลักแต่อย่างใด แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าตัวก็พูดแบบตรงไปตรงมา ว่าเขาไม่สนว่าทีมต้องการดึงเขามาในฐานะตัวจริงหรือตัวสำรอง แต่เขาจะทำงานหนักเพื่อให้ได้โอกาสลงสนามกับอาร์เซนอล แน่นอนว่าตั้งแต่ยืมตัวจนมาถึงวันนี้เซดริกก็ได้รับโอกาสไปมากมาย ซึ่งมีทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นัก แต่ตอนนี้ช่วงโค้งสุดท้ายในการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรป เขาได้รับโอกาสครั้งสำคัญอีกครั้งในการลงเล่นในฐานะตัวจริง แม้ไม่ได้เนียนกริบร้อยเปอร์เซ็นต์แม้จะยังมีข้อผิดพลาดให้เห็น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแบ็คขวาชาวโปรตุเกสรายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เพราะตลอดระยะเวลา เจ็ด เกมที่เขาได้รับโอกาสลงเล่นในฐานะตัวจริง นับตั้งแต่โทมิยาสึเจ็บไป เขามีส่วนพาทีมชนะไปถึง หก เกม แพ้เพียงแค่เกมเดียวคือเกมเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูล ศูนย์ต่อสอง แม้หลายคนจะยังคงมีเครื่องหมายคำถาม ว่าเขาดีพอไหม ฝีเท้าดีพอจะเล่นให้อาร์เซนอลหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งบอกว่าเขาเหมาะกับการเป็นตัวสำรองมากกว่า คำตอบเดียวที่เซดริกตอบทุกคนตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้ยังคงเหมือนเดิม คือก้มหน้าก้มตาทำงานหนักทั้งสนามแข่งและสนามซ้อม เพื่อให้ตัวเองได้รับโอกาสลงสนามเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ว่าเขาดีพอจะลงเล่นที่นี่ และดีพอจะช่วยสโมสรแห่งนี้ประสบความสำเร็จ อาร์เตต้าเผยเหตุไร้แรมเดลเฝ้าเสาเกมบุกวิลล่า มิเกล อาร์เตต้าออกมาเปิดเผยถึงสาเหตุที่อาร์เซนอลไม่มีชื่อของแอรอนแรมเดล นายทวารมือหนึ่งในเกมพรีเมียร์ลีกที่บุกไปเยือนแอสตันวิลล่าคู่แรกในคืนวันเสาร์ตามรายงานจากดิแอตแลนติก นายด่านวัย ยี่สิบสาม ปีเพิ่งถูกเกเรต เซาเกตเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษ ชุดที่จะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับสวิตเซอร์แลนด์และไอวอรี่โคสต์ในช่วงปลายเดือนมีนาคม หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และพาเดอะกันเนอร์กลับมามีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ อย่างไรก็ตามในเกมล่าสุดที่อาร์เซนอลบุกไปเยือนแอสตันวิลล่านั้นกลับไม่มีชื่อของแรมเดลลงเฝ้าเสา โดยคาดกันว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บที่สะโพก ซึ่งเป็นผลมาจากแมตช์ก่อนหน้านี้ที่พ่ายให้กับลิเวอร์พูล สองต่อศูนย์ ที่เอมิเรตส์สเตเดียม โดยทางมิเกล อาร์เตต้ากุนซือของทีมปืนโต ได้ออกมาเปิดเผยอาการของผู้รักษาประตูมือหนึ่งก่อนเกมจะเริ่มว่า เขาจะลงเล่นไม่ได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ ซึ่งทำให้แบรเลโน่ได้รับโอกาสในการลงเฝ้าเสาในเกมดังกล่าวแทน ตำนานปืนชี้ปืนใหญ่ต้องซิลดาวยิงเอเวอร์ตันยกระดับเกมรุก เรพาเลอร์อดีตกองกลางชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกยุค เก้าสิบ ของอาร์เซนอล เชื่อว่าทีมเก่าของตนควรเซ็นสัญญาดึงตัวโดมินิก คาเวอร์เลวิน กองหน้าเอเวอร์ตันมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ เพื่อเสริมความคมในแดนหน้าตามรายงานจากทอล์กสปอร์ต เดอะกันเนอร์เคยตกเป็นข่าวกับดาวยิงทอฟฟี่เมนมาแล้วเมื่อช่วงตลาดเดือนมกราคม แม้ว่าในซีซั่นนี้เจ้าตัวก็ฟอร์มไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง และยิงไปเพียง สาม ประตู อย่างไรก็ดี ตำนานมิดฟิลด์ปืนโต ก็ยังเชื่อว่านี่คือตัวเลือกที่เหมาะสมในการยกระดับเกมรุกในซัมเมอร์นี้ของมิเกล อาร์เตต้า ผมให้ความสนใจในการเซ็นสัญญากับโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินจากเอเวอร์ตัน เพราะเขาจะเข้ามาเพิ่ม dynamic ให้กับผู้เล่นในแดนหน้าที่สโมสรแห่งนี้ ผมคิดว่าเขาจะสามารถครองบอลได้ดี และผ่านบอลให้กับมิดฟิลด์ที่ชอบวิ่งสอดขึ้นมา เขาจะมีประโยชน์อย่างมากกับนักเตะอย่างบูคาโยซาก้าและเอมิลสมิธโร อีวานโทนี่และโดมินิก คาลเวิร์ตเลวิน คือเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมที่สุด ซึ่งสามารถพัฒนาสโมสรได้ในช่วงซัมเมอร์ และผมก็ตื่นเต้นอย่างมากที่จะได้เห็นมันเกิดขึ้นพาเลอร์กล่าว ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย